สรุปกฎหมายมหาชนใน 1 นาที ข้อแรกกฎหมายมหาชนมี 2 ตัวหลักๆคือกฎหมายปกครองและกฎหมายรัฐธรรมนูญ รัฐธรรมนูญนั้นให้อำนาจรัฐบริหารประเทศ รัฐสภาออกกฎหมาย ครม.บริหาร ศาลตัดสิน กฎหมายปกครองนั้นให้อำนาจหน่วยงานรัฐออกกฎออกคำสั่งทางปกครอง เช่น ออกใบอนุญาต ออกใบเพิกถอน หลักการใช้อำนาจรัฐ 4 ข้อ ถูกต้องตามกฎหมาย สุจริต เพื่อประโยชน์สาธารณะ เสมอภาคและเป็นธรรม ข้อ 2 การจัดระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน ส่วนกลางนั้นรวมอำนาจ ส่วนภูมิภาคแบ่งอำนาจ ส่วนท้องถิ่นกระจายอำนาจ ความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยงาน ส่วนกลางบวกภูมิภาคเท่ากับบังคับบัญชา ส่วนกลางบวกท้องถิ่นเท่ากับกำกับดูแล ข้อ 3 การควบคุมอำนาจรัฐ ถ้าเจ้าหน้าที่ใช้ดุลพินิจผิด เช่น ขาดเกิน เมินวิธี ข้ามขั้น ก็ต้องถูกควบคุมและแก้ไข 3 กฎหมายหลักที่ใช้บังคับ พรบวิธีปฏิบัติราชการ พรบจัดตั้งศาลปกครอง พรบความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่จำง่ายๆแบบนี้ตอนไปสอบจะได้ไม่มึน แชร์เก็บไว้หรือส่งให้เพื่อนอ่านก่อนสอบ